สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันสมโภชพระตรีเอกภาพ เราไล่เรียงมาตั้งแต่วันสมโภชปัสกานะครับพระเยซูเจ้าทรงประจักษ์พระองค์แก่สาวกสี่สิบวัน แล้วหลังจากนั้นพระเยซูเจ้าก็เสด็จสู่สวรรค์เราก็สมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ จากพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นับมาอีกสิบวัน ก็สมโภชพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระจิตเจ้าเสด็จลงมาในวัน เปนเทคอสเต เปนเทคอสเตแปลว่านับจากปัสกามาห้าสิบเปนเทคอสแปลว่าห้าสิบนะครับห้าสิบวัน ปรากฏว่าเราได้ผ่านปัสกาพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วก็พระจิตเสด็จลงมาเมื่อพระจิตเสด็จลงมาก็ครบแล้วครับครบอะไรครับครบสัจธรรมที่ศาสนาของเราสอนก็คือว่าพระเป็นเจ้าของเราเนี่ยมีหนึ่งเดียวแต่มีสามพระบุคคลพระบิดาพระบุตรและพระจิต พระบิดาไม่ใช่พระบุตรพระบุตรไม่ใช่พระจิตสามพระบุคคลไม่มีใครใหญ่กว่าใคร ไม่มีใครเกิดก่อนไม่มีใครเกิดหลังเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบคนที่มาถามว่าเอ๊ะพระเจ้าของศาสนาคริสต์เนี่ยมีกี่องค์เราก็ตอบว่ามีหนึ่งองค์มีองค์เดียว พระเป็นเจ้าเที่ยงแท้หนึ่งองค์ แต่มีสามพระบุคคล แล้วส่วนใหญ่คนเขาก็ได้รับคำตอบก็จะงงๆเอ๊ะมันเป็นยังไงอะหนึ่งเดียวแต่มีสามพระบุคคล เรื่องนี้เราก็ต้องตอบกลับไปบอกว่าเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเผยให้เรารู้เราเป็นเพียงมนุษย์ต่ำต้อยเราไม่สามารถจะไปรู้จักพระธรรมชาติของพระเจ้าได้ ถ้าพระเจ้าไม่ทรงเผยเรื่องนี้ให้กับเรารู้ ในหนังสือพันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะครับหมายถึงว่า พอพระเยซูเจ้ามาประสูติในโลกเนี่ยก็นับเป็นพันธสัญญาใหม่ ก่อนพระเยซูเจ้ามาประสูติในโลกเนี่ย ข้อเขียนตั้งแต่พระเจ้ามาเผยพระองค์แก่ชาวอิสราเอลประชากรของพระเนี่ยเขาเรียกหนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม หนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเนี่ยชาวยิวเขารู้จักพระว่าเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวพระยาเวห์แค่นี้เอง เขาไม่มีความรู้เรื่องพระบิดาพระบุตรพระจิตเขาไม่รู้เลยเขารู้แต่ว่าพระเป็นเจ้าก็คือพระยาเวห์พระเจ้าหนึ่งเดียวจนกระทั่งพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้คราวนี้แหละครับพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ พอพระเยซูเจ้ามาประสูติเริ่มต้นพันธสัญญาใหม่พระเยซูเจ้าทรงเผย เผยให้เรารู้ว่ามีพระบิดา แล้วพระเยซูเจ้าในพระชนชีพเมื่ออยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงสวดภาวนาต่อพระบิดาบ่อยๆพระองค์จะทรงทวีขนมปังห้าก้อนเลี้ยงคนห้าพันคนปลาสองตัวเลี้ยงคนห้าพันคนพระองค์ทรงหยิบขนมปังห้าก้อนปลาสองตัวชูขึ้น แหงนพระพักตร์ขึ้นเบื้องบนแล้วสวดต่อพระบิดาเจ้า พระเยซูเผยให้เรารู้ว่ามีพระบิดา แล้วพระเยซูเจ้ายังเผยให้เรารู้ว่ามีพระจิตเพราะพระองค์ตรัสว่าเมื่อพระองค์เสด็จจากโลกนี้ไปแล้วพระองค์จะส่งพระผู้ช่วยเหลือมาอีกองค์หนึ่งคือพระจิตเจ้าแล้วพระจิตเจ้าจะทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจทุกสิ่งที่เราได้สอน ท่านพระเยซูเจ้าหมายถึงว่าพระองค์สอนสาวกนะครับแล้วพระจิตเสด็จมาจะทำให้เขาจดจำได้และก็เข้าใจ ในวันนี้เมื่อเราสมโภชพระตรีเอกภาพเราระลึกถึงสัจธรรมในศาสนาคริสต์นะครับเราเรียกว่าข้อความเชื่อก็คือพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวแต่มีสามพระบุคคลเราเรียกว่าพระตรีเอกภาพนะครับพระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิต เพราะฉะนั้นศาสนาคริสต์บัดนี้เวลาเราเอ่ยชื่อพระของเราเวลาเราจะทำอะไรเราอัญเชิญอัญเชิญพระของเรามาช่วยเหลือเราก็จะทำเครื่องหมายกางเขนแล้วก็เอ่ยชื่อพระนามนะครับเดชะแปลว่าขอพึ่งเดชะพระนามพระบิดา และพระบุตรและพระจิตอาเมนเป็นคนคริสต์จะทำเครื่องหมายสำคัญมหากางเขนเป็นการขอพระเป็นเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเราเราจะทำกิจการใดๆเราจะสวดเราจะทานข้าวเราจะขึ้นรถลงเรือ เรา เดชะแปลว่าขอพึ่งขอพึ่งพระนามของพระขอพระเป็นเจ้ารักเราเลยแล้วเครื่องหมายกางเขนเป็นเครื่องหมายแห่งความรักขอพระเป็นเจ้าทรงรักชีวิตเราโดยอาศัยพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิต ในหนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมไม่มีพูดถึงพระบิดาพระบุตรพระจิตแต่หลายครั้งก็แสดงให้เห็นว่า พระบิดาเนี่ย ทรงประทานสิ่งหนึ่งแก่มนุษย์แล้วมนุษย์อยากได้ก็เรียกว่าปรีชาญาณ ปรีชาญาณเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยความหมายถึง มีอีกคนหนึ่งเป็นคนที่ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างดี ปรีชาญาณนี่หมายถึงองค์พระบุตรก็ได้หมายถึงองค์พระจิตเจ้าก็ได้แต่ในพันธสัญญาเดิมก็พูดถึงปรีชาญาณหลายครั้งบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ก็เอามาจากหนังสือสุภาษิตนะครับเพื่อจะพูดถึงว่าในหนังสือภาคพันธสัญญาเดิมแม้ชาวยิวจะไม่รู้จักพระบิดาพระบุตร พระจิตก็รู้แต่พระยาเวห์พระเจ้าหนึ่งเดียวก็จริงแต่ หลายครั้งพระเป็นเจ้าก็ดลใจให้เขาเนี่ยได้พูดเฉียวเฉียว พาดพิงไปถึงคนคนหนึ่งเป็นบุคคลบุคคลผู้นี้ซึ่งจะทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ เชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิตดำเนินชีวิตแล้วไม่ต้องมาเสียใจภายหลังแล้วชาวยิวก็ก็ทูลขอปรีชาญาณจากพระเจ้า ขอปีชาญาณจากพระแต่เขาไม่รู้หรอกว่า พระปีชาญาณที่เขาทูลขอจากพระเป็นเจ้านั้นน่ะ แท้ที่จริงก็หมายถึงพระจิตเจ้าพระจิตเจ้าซึ่งพระเยซูเจ้าประทานมาให้สาวกพระจิตเสด็จลงมาแล้วช่วยเราในการดำเนินชีวิตรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี เพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นะครับเอามาจากหนังสือสุภาษิตก็มีการกล่าวถึง พระปีชาญาณคือชาวยิวเขาเชื่อว่ามีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งมาจากพระยาเวห์คือเป็นปีชาญาณเป็นผลที่ทำให้เขาดำเนินชีวิตอย่างเชี่ยวชาญ ปีชาญาณกล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างดิฉันตั้งแต่แรกก่อนสร้างสิ่งใดๆดิฉันเป็นผลแรกในบรรดาพระราชกิจดั้งเดิมของพระองค์ดิฉันได้รับการสถาปนาไว้ตั้งแต่นิรันดรตั้งแต่แรกเริ่มก่อนที่แผ่นดินจะมีขึ้นดิฉันถือกำเนิดมาเมื่อยังไม่มีมหาสมุทรเมื่อยังไม่มีน้ำพุ เมื่อยังไม่มีพุน้ำที่มีน้ำมากมายดิฉันถือกำเนิดมาแล้วก่อนที่ฐานของภูเขาจะถูกวางและก่อนเนินเขาทั้งหลายก่อนที่พระเจ้าทรงสร้างแผ่นดินและท้องทุ่งก่อนทรงสร้างผงคลีแรกของโลก แล้วก็จะเป็นอย่างนี้อีกตั้งหลายบรรทัดนะครับบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ถ้าเราไม่เข้าใจไปวัดวันนี้ฟังเราก็จะงงๆ แต่เขาต้องการจะสื่อว่า ในหนังสือพันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์มีการพูดถึง พระจิตเจ้าแล้วแต่เขายังไม่รู้เขารู้แต่ว่าเรียกว่าปีชาญาณเป็นผลของการดำเนินชีวิตอย่างเชี่ยวชาญเป็นองค์ความสว่างเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมีสติปัญญา ตกลงวันนี้เราสมโภชพระตรีเอกภาพนะครับบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้จึงเป็นการที่ต้องการจะบอกว่า หนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเนี่ยเขายังไม่รู้จักพระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็พอจะได้รับการดลใจจากพระบิดาเจ้าให้เขียนลงไว้ถึง ถึงใครอีกคนหนึ่งนอกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะในนี้อ่านมาตลอดบอกว่าก่อนที่จะมีผงคลีดินก่อนที่พระองค์จะวางรากฐานของภูเขาก่อนที่พระองค์จะสร้างแผ่นแม่น้ำ ปีชาญาณก็อยู่แล้ว ในเมื่อปีชาญาณก็อยู่แล้วเนี่ยปีชาญาณนี่คือใครอ่ะปีชาญาณนี่คืออะไร เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเราเอามาอ่านกันในวันนี้เพื่อจะบอกว่าเรื่องพระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรพระจิตเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ย พระเป็นเจ้าก็ทรงเผยให้มนุษย์รู้เรื่อยมาแต่ไม่สามารถจะชัดเจนเท่ากับพระเยซูเจ้าที่เสด็จมาในโลกนี้เป็นพระบุคคลที่สองมารับเอาเนื้อหนังเป็นมนุษย์แล้วก็ เมื่อพระองค์เสด็จสู่สวรรค์ก็ประทานพระจิตเจ้ามาอย่างโลกนี้พระบิดาพระบุตรพระจิตแต่ก่อนที่จะสร้างโลกนี้ ก็มีอยู่แล้วแต่คนโบราณพระคัมภีร์พระพันธสัญญาเดิมยังพูดชื่อไม่ได้ไม่รู้ใครก็ใช้เรียกว่าปรีชาญาณแล้วเขาก็เข้าใจคำว่าปรีชาญาณว่าคือ การเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิตการทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วลงตัว อันนี้ก็คือผลของพระจิตเจ้าและพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่เสด็จมาในโลกนี้นั่นเองแต่เขาใช้คำว่าปรีชาญาณ ในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ที่บอกว่าก่อนจะทรงสร้างผงพลีแรกของโลกเมื่อทรงจัดวางท้องฟ้าดิฉันก็อยู่ที่นั่นแล้วเมื่อทรงลากเส้นรอบวงบนพื้นผิวมหาสมุทรเมื่อทรงรวบรวมเมฆเบื้องสูงให้อยู่ด้วยกันเมื่อทรงบันดาลให้น้ำพุขึ้นจากขุมลึกของมหาสมุทร เมื่อทรงกำหนดเขตจำกัดให้แก่ทะเล เพื่อน้ำจะไม่ล่วงล้ำเลยเขตที่ทรงกำหนดไว้เมื่อพระองค์ทรงวางรากฐานของแผ่นดินเวลานั้นดิฉันอยู่เคียงข้างพระองค์เหมือนนายช่าง ทำให้พระองค์ทรงยินดีทุกวัน ดิฉันชื่นชมเฉพาะพระพักตร์พระองค์ทุกเวลาร่าเริงอยู่ทั่วแผ่นดินที่มีคนอาศัยปิติยินดีที่จะอยู่กับมวลมนุษย์ พันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์คนโบราณได้รับการดลใจว่ามีปีชาญาณแต่ไม่ชัดเจนว่าเป็นพระบิดาพระบุตรพระจิตจนมาถึงยุคเรานะครับแต่ในบทอ่านที่หนึ่งเนี่ยมีการบอกว่าตั้งแต่ แผ่นดินยังไม่เกิดนะครับพระเป็นเจ้าทรงวางรากฐานของภูเขา ปีชาญาณก็อยู่ตรงนั้นแล้วเป็นเหมือนนายช่างนะครับคอยขีดเส้นแบ่งแผ่นดินแม่น้ำ ก็เลยมีเรื่องเล่าขำขันนะครับขำจากคำว่าเส้นแบ่งเขตนะครับในที่นี้เขาบอกว่าเมื่อทรงลากเส้นรอบวงบนพื้นผิวมหาสมุทรหมายความว่าน้ำอยู่เฉพาะแค่เนี่ยในมหาสมุทรพระองค์ทรงขีดเส้นรอบวงใครขีดนายช่างปีชาญาณคนนั้นเป็นคนขีดนะครับซึ่งหมายถึงพระจิตเจ้าพระเยซูเจ้าพระพระบุตรอยู่กับพระบิดาตั้งแต่เวลานั้นแล้วเรื่องที่พ่อจะเล่าก็คือว่า มีคนเขาเอาภาพถ่ายเป็นภาพที่มีช่องจอดรถนะครับช่องจอดรถเขาก็ต้องเอาสีสีขาวมาทาเส้นนะครับเพื่อว่าเราจะไปจอดเราจะได้จอดช่อง ตรงๆนะครับแบ่งกันจอดนะครับให้ตรงทางปรากฏว่าก็มีรถคันหนึ่งนะครับเป็นรถยนต์ที่ราคาแพงมากเวลามาจอดเนี่ยเขาจอดค่อมตรงเส้นเลย แทนที่จะจอดได้สองคันก็เลยจอดได้คันเดียวเพราะแกแล้วรถรถราคาแพงอาจจะเป็นเพราะว่าเห็นแก่ตัวรถราคาแพงไม่อยากให้ใครมาจอดชิดๆเดี๋ยวเปิดประตูมาชนก็เลยจอดค่อมไปตรงเส้นนั้นเลยแล้วก็เหลือที่ทางซ้ายทางขวาตั้งเยอะแล้วรถคันอื่นจะจอดอีกก็จอดไม่ได้แล้วแกก็กินที่คนเดียว พอแกกลับมาก็ปรากฏว่ามีกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับเสียบอยู่ที่ตรงที่ปัดที่ปัดก้านปัดน้ำฝนนะครับแล้วกระดาษแผ่นนั้นเนี่ยมันก็เป็นแบบฝึกหัดภาพระบายสีนะครับเป็นรูปเต่าเต่าแล้วก็กระดองเต่าก็มี สี่เหลี่ยมที่เป็นลายกระดองเต่าใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วกระดาษแผ่นนั้นก็เขียนบอกว่า เอ่อเด็กอนุบาลอ่ะเขาก็ฝึกฝนใช้เวลาในการที่จะระบายสีไม่ให้สีล้ำเส้นนะครับระบายตั้งนานนะจนกระทั่งเขาโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็สามารถจะระบายสีไม่ออกนอกกรอบได้ ฝากแบบฝึกหัดเนี่ยว่าให้คุณนะเผื่อคุณจะได้ไม่ล้ำเส้นนะครับระบายสีแล้วอยู่ในเส้น มันก็เป็นขำขันนะนะนึกนึกมาเล่าแบ่งปันกับฟังว่าโอ้ในโลกนี้นะครับนะพอเผอิญได้ยินคำในพระคัมภีร์ที่บอกว่า พระคัมภีร์เวลาเขียนพระคัมภีร์บอกว่า ปรีชาญาณเปรียบเหมือนนายช่างที่เป็นผู้ที่อยู่ตั้งแต่เวลาที่ขีดเส้นแบ่งพื้นน้ำพื้นดินนะครับ ในวันนี้เราสมโภชพระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรพระจิตนะครับความจริงในศาสนาคริสต์ที่ อธิบายไม่ได้แต่เป็นความจริงที่พระเยซูเจ้าทรงเผยให้เรารู้ว่าพระของเรามีสามพระบุคคลพระบิดาพระบุตรและพระจิต เวลาเราพูดถึงพระบิดานะครับ เรามักจะคิดถึงพระผู้สร้างโลกจักรวาลสรรพสิ่งทั้งมวล สร้างมนุษย์สิ่งสร้างต่างๆแล้วเวลาเราพูดถึงพระบุตรเราก็จะนึกถึงว่าพอถึงเวลาอันเหมาะสมนะครับพระบิดาก็ทรงส่งพระบุตรมาบังเกิดในโลกนี้ ก็คือพระเยซูเจ้านะครับเป็นพระบุตรนะนี่เราก็จะระลึกถึงพระบุตรแล้วพอพูดถึงพระจิตก็คือพอพระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพสู่สวรรค์แล้วพระองค์ก็ประทานพระจิตมายังบรรดาอัครสาวกให้พระจิตเจ้าอยู่ในใจเป็นผู้ที่บันดาลความกล้าหาญนะครับบันดาลความกล้าหาญแล้วก็สติปัญญาแล้วก็ให้พวกเขามีความสว่างในจิตใจในความคิดที่จะเข้าใจแล้วก็ มีสติปัญญามีความสามารถที่จะประกาศพระวาจาของพระออกไป จึงเป็นพระบิดาพระบุตรและพระจิตแต่เราพูดแบบนี้เราก็พูด ในฐานะที่เราอยู่ในโลกนี้แล้วก็มีระยะเวลาเช่นโอ้พระบิดาก็เป็นอยู่ตั้งแต่นิรันดรแล้วก็ส่งพระบุตรมาเมื่อถึงเวลาเหมาะสมซึ่งเรานับเวลาพระบุตรมาในโลกนี้คริสตศักราชที่หนึ่งนะครับแล้วพอพระเยซูเสด็จสู่สวรรค์ก็ส่งพระจิตลงมาอันนี้เราพูดตาม ภาษามนุษย์ที่เราอยู่ในกาลเวลาเราต้องใส่นาฬิกาเราต้องดูเวลา แต่สำหรับพระเป็นเจ้าพระบิดาพระบุตรพระจิตไม่มีใครก่อนใครหลัง พระองค์ทรงเป็นอยู่แต่นิรันดรเข้าเสมอกันทั้งสามพระบุคคลเพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้จึงสะท้อนความจริงว่าก่อนที่พระเป็นเจ้าจะทรงสร้างแผ่นดินน่ะ ดิฉันก็อยู่กับพระองค์แล้วปีชาญาณก็อยู่กับพระองค์แล้ว